ทาง ไป ข้างบนที่นอน อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ สุขาหญิงทางนี้ นี่ทางขึ้น ตรงหอนอน กิจกรรมใส่บาตรตอนเช้าแบบนี้นะคะ ก็จะมีทางแม่ค้าเขามาขายกับข้าวตอนเช้า แล้วก็เราก็จะซื้อเป็นชุดแบบนี้ แล้วก็มานั่งเรียง แถวสำหรับใส่บาตรกัน หลังจากที่พระท่านออกไปบิณฑบาตนะคะ อันนี้ก็คือจะกลับมาช่วยกันแยกกับข้าว เตรียม กับข้าว
วิ่งเลย วิ่งออกจากน้องอย่างนี้เลย
อันนี้คนมาทำโรงทานค่ะ
เสนียดจัญไร วิวัญชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภัง ภะวันตุเม รักขันตุ
เรียกเขามาทำด้วยใช่